ไปคู่เลขคู่ที่7นะคะ53หรือ35มีความเป็นผู้นำสูงนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่เลขคู่นี้เป็น
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหวยมังกรบินนะคะวันนี้ทางช่องเรานะคะจะมี10ตัวเลขท้ายมือถือนะคะที่ใช้แล้วรวยนะคะจะมีอะไรบ้างเราก็ไปดูกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปดู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แต่ถ้าอยากจะฟัง ก็ไปเรียกพ่อกับแม่มาฟังด้วย ไป ยังไม่ไปเรียก ไอเด็กเหี้ยนี่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำ2คู่ตัวเลข ท้ายเบอร์มือถือเสริมดวงชะตาให้มั่นคงมั่นคั่งและยั่งยืนนะคะซึ่งอันนี้แล้วนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในทุกๆครั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาเบอร์มือถือใหม่หรือที่กำลังอยากจะเปลี่ยนเบอร์มือถือ แล้วก็อยากหาวิธีดูดวงภายในตัวเลขนั้นด้วยนะก็มาดูง่ายๆด้วยตัวเองนะคะเรามาดูกันเลยในคลิปนี้แต่สำหรับใครที่มีเบอร์อยู่แล้ว แต่ไม่อยากเปลี่ยนก็มาฟังคลิปนี้ได้นะคะ สำหรับคู่ที่1นะคะเป็นเลขคู่15หรือ51นะคะ เป็นคู่เลขของคู่มหาปัญญาผู้ใหญ่จะมักเมตตาเสมอผู้ใหญ่จะให้ความรักใคร่ ให้ความเมตเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความยุติธรรมแล้วก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีเหตุผลในการทำงานการทำสิ่งอื่นๆเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองมีนะคะ เป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ดีนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่กำลังเรียนอยู่ ใช้เลขคู่นี้นะคะจะทำให้สนับสนุนเรื่องการเรียนด้วยนะคะทำให้เสริมดวงชะตาให้ เป็นคนที่ใจมีสมาธิในการเรียนคู่เลขที่2นะคะคู่เลข4554เป็นคู่ที่มีพลังปัญญาเป็นคู่มิตรแห่งปัญญานั่นเองนะคะ เป็นคู่เลขที่มีพลังในด้านพรสวรรค์ในด้านของวิชาการมีสติในด้านการบริหาร เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเป็นคนที่ฉลาดพูดฉลาดทำแล้วก็ฉลาดคิดระดับความคิดและความสำคัญในชีวิต ได้ดีนะคะมีความสามารถต่างๆรอบตัว ค้าขายได้รับราชการนี้ยิ่งรุ่งเลยนะคะ หรือเป็นนักธุรกิจที่ดีได้เลยเหมือนกัน เหมาะกับอาชีพสายขาวนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เลขนี้ไม่เหมาะกับอาชีพสายเทาสักเท่าไหร่ ถ้า 45 หรือ 54 ไปอยู่ใน เป็นคนที่มีอาชีพสายขาวนะคะ ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าไปอยู่ในคนที่มีอาชีพสายเทานะคะ ก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ คู่เลขคู่ที่ 3 คู่เลข 55 นะคะ เป็นเลขมงคลนะคะ เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด คู่เลขนี้นะคะ ถือว่าเป็นคู่เลขแห่งมหาปัญญา เป็นอาจารย์ของอาจารย์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดี2ดวงมาอยู่รวมกัน ซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญญามากเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นตัวแทนของหมายเลข 5 เป็นตัวแทนของสติปัญญา ก็คือเป็นผู้มีสติปัญญาสูงนั่นเองนะคะ เบอร์นี้นะคะจะส่งผลให้ตัวที่ชอบเรียนรู้ เข้าทันคนเป็นคนสมถะ บั้นปลายชีวิตเนี่ยใช้ไปในทางธรรมะดีนะ เป็นคนที่รู้จักความพอเพียง ความเป็นอยู่ที่พอเพียงอะไรประมาณนี้นะคะ เบอร์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นเลขที่มงคลมากๆ ต่อไปนะคะ คู่เลขคู่ที่ 4 นะคะ ก็คือ 5665 เป็นคู่เลขโชคลาภนะคะ เป็นคู่เลขที่นิยมมากๆกันเลยทีเดียว เป็นเลขที่คนต้องการใช้ในเลขมงคลในมือถือนะคะทำให้เบอร์ที่มีเลขนี้มักจะมีราคาที่สูงนะคะ เพราะคู่เลขนี้นะคะ เป็นคู่เลขโชคลาภ ไม่อดอยากเรื่องการเงินและการงาน มีวาสนาดีนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือตลอดเวลา จะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคู่เลขคู่ที่ 5 นะคะ 5995 นะคะ เป็นคู่ของมหาปัญญา เป็นคนที่มีความใจเย็น มีไหวพริบนะคะ เป็นคู่เลขที่มีลางสังหรณ์แม่น แล้วก็ฝันแม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง ถ้าคิดดีทำดีก็จะได้ดีอย่างที่คิดไว้นะคะ จะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่เสมอ คือผู้ใช้บางรายนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่ามีเพื่อนอยู่ที่ต่างประเทศ หรือมีโอกาสทำธุรกิจใหญ่ๆกับผู้ใหญ่ที่คอยให้สนับสนุนเรานะคะ เป็นคนชอบแสวงหาความรู้ และคู่เลข 59 และ 95 ก็ไม่เหมาะกับพวกสายเทาหรือว่าพวกสายดำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกเลขหนึ่งที่สายเทาและสายดำไม่ควรใช้นะคะ ต่อไปนะคะ คู่เลขคู่ที่ 6 นะคะ 1441 เป็นคู่เลขที่มีไหวพริบ เป็นคนที่ฉลาดทางคำพูด ทำงานเก่งรอบคอบ เป็นที่รักของผู้ใหญ่หรือว่าที่รักของคนร่วมงานด้วยกันนะคะ เป็นคนเจ้าปัญญามีเหตุผล แล้วก็วางแผนชีวิตได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เลขนี้นะคะเหมาะกับนักธุรกิจ และก็เหมาะกับคนที่ใช้แบบโซเชียลเยอะนะคะ ในการทำงานนะเหมาะเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่เลขนี้นะคะ ต่อไปคู่เลขคู่ที่7นะคะ53หรือ35มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่เลขคู่นี้ เป็นเบอร์ที่ใช้แล้วมีคนนับหน้าถือตา ถ้าเป็นคนสาธารณะใช้เนี่ยจะดีมากเลยนะคะ ต่อมานะคะ คู่เลขคู่ที่8 คู่เลข9 เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ เป็นเลขที่ค่อนข้างดีสำหรับที่ใครนะคะทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นครูบาอาจารย์ หมอดูผู้ทรงศีลต่างๆนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ยิ่งทำความดีเท่าไหร่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นยิ่งคุ้มครองคุณมากยิ่งกว่านั้นนะคะ เป็นคู่เลขสายขาวนะคะ ต่อมานะคะ คู่ที่9นะคะ 1991 เป็นคู่เลขที่มีบุญแล้วก็มีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา มีความน่าเชื่อเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความคิดสร้าง มีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ดีเลยทีเดียว เลขนี้นะคะเหมาะกับงานราชการ สุดท้ายนะคะ คู่เลขคู่ที่10 2442 นะคะ สายเสน่ห์สายเมตตามหานิยมเลยนะคะสำหรับคู่เลขคู่นี้ ผู้ที่ใช้หมายเลขนี้อยู่นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หลายๆคน เป็นเบอร์ที่มงคลมากๆเลยนะคะสำหรับเบอร์นี้ พูดอะไรนะคะก็จะดีไปหมด เจรจาค้าขายเก่งนะคะสำหรับคู่เลขคู่นี้นะ แล้วก็ยังมีความสุขสบาย แล้วก็ความคิดความอ่านเนี่ยรอบคอบกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ เลขนี้นะคะเหมาะกับอาชีพค้าขาย สำหรับ 10 คู่เลขนี้นะคะ ก็เป็นเลขเสริมดวงชะตานะคะ ในเบอร์มือถือนะคะ ก็วันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ 10 ตัวเลขท้ายมือถือยิ่งใช้ยิ่งรวยนะคะใครมีก็ไปดูกันนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ วันนี้เราก็มีอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ แต่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เราพร้อมแล้วเราก็มาดูสิ่งดีๆที่ทางช่องมอบให้นะคะ นั่นก็คือ UFA Bet 168 นะคะ มีครบจบในที่นี่ที่เดียวนะคะ แทงบอลกับเขาน้ำก็ดีนะคะ เล่นจริงจ่ายจริงนะคะสำหรับ UFA Bet 168 นะคะ UFA Bet 168 สำหรับคลิปวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป แต่เดี๋ยวก่อนนะคะลืมเลย นะคะ ทางช่องเรานะคะพรุ่งนี้นะคะจะจัดกิจกรรมเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะมีเงินรางวัลอยู่ 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 500 บาทนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราจะมาทายนะคะ ใครอยากรู้นะคะ แอดไลน์มาถามแอดมินได้ตลอดเวลานะคะ มาถามกติกานะคะ เล่นให้มีกติกาเนาะอยากได้รางวัลนะคะ ก็ต้องทักมาถามกติกาก่อนว่าเล่นยังไงนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ จะจัดกิจกรรมนะคะ เงินรางวัลมี 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 500 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์มาหาแอดมินได้เลยนะคะ ตอบ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็วันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.